ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศก็สบายดีเด้อเนาะ มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็ได้เดินทางมาหาน้องอุบลเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องปามี่ก็ยังบ่เคยทำคลิปน้องอุบลจัก แต่ว่าเห็นหลายๆช่องได้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าอันน้องอุบลเพิ่นกะได้ยินข่าวว่าคลอดลูกเมื่อวานนี้เนาะ แต่ว่าแม่น้องปามี่ก็ได้มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นว่าซั่นเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปโอ้ไปลมไปหาน้อง โอเคเนาะ ทางเฮาก็ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นแล้วเนาะ ฮอดมาถึงน้องเพิ่นว่าซั่น
บ่เอา
สบายดีน้อง
โอ้ยสบาย
โดย
เอาฮักไม้นำเพิ่นนี่ ไปบูชาเอาฮักไม้แล้วมาปูน
เบิ่งคนน้อยเด้อ
นั่งก่อนหน่อยหนึ่ง นั่งก่อน
นั่งก่อนบ่
แม่น
อ่ะ
นั่งโอ้ลมกันจักหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
ว่าถามความรู้สึก <laughs> เจ็บแฮงบ่
โดย บาดเพิ่นว่าสิได้ตอนเจ็บอยู่เฮือนก็แฮงอยู่
เออ ไปคลอดอยู่โฮงหมอบ่
โดย ไปคลอดอยู่โฮงหมอเมือง
โดย แต่ว่าได้ยินบางคนเพิ่นว่าการที่เฮาคลอดลูกนี่มันนี่แบบว่าบางคนก็สิเจ็บแบบว่าเตือนหลายมื้อหั้นนะ อันนี้น้อง
โดย อันนี้น้องก็เจ็บมื้อวันหยังวะ ประมาณตอนแลงน่ะนะ
ประมาณจักมื้อเนาะ
แม่สองมื้อนี่แหละ
ก็ถือว่าบ่โดนเนาะ
บ่ได้บอกแม่ แล้วบัดนี้มันเจ็บแฮงแล้วก็เลยถามแม่เฒ่า แล้วเพิ่นว่านั่นแล้วสิได้ลูกแล้วนะ แล้วก็โทรบอกสาวบุญตาเพิ่น
เพิ่นพาไปบ่
โดย ว่าสิไปเองกับรถไถก็มันนั่นเนาะ
ย้านมันเต้นเนาะ
โดย
มันเต้นกับมันช้าแน่
กับรถ
โดย
อันนั้นน่ะนะ รถไถมันอยากตายแล้วอะ
เอ้า <laughs> มันอยากฮ้างแน่บ่
โดย รถไถเฒ่าแล้วมันไปแบบมันเดินนะ
เอ้า <laughs> มันเลอไปเลย
โดย
<laughs> ขี่ไปแล้วย้านมันดับบ่ โดย ย้านไปบ่ฮอดโฮงหมอ <laughs> โดย ก็เลยให้สาวบุญตาเพิ่นไปส่งเนาะ โดย พอดีได้วันหยังก่อน
ได้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์มื้อวานนี้เนาะ โดย โอ้ มื้อวานนี้เลยเนาะ สดๆ ร้อนๆ <laughs> ซึ่งวันที่ 10 เนาะ
โดย
วันที่ 10 ธันวาคม วันจันทร์ เอ้ย วันอาทิตย์เนาะ โดย ก็เกิดมื้องามอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้หญิงบ่น้องหล่าคือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ ได้ลูกชาย
ห้าหกคนมานี่ก็มีแต่ผู้ชายเบิด
อยู่โฮงหมอนะบ่
โดย
นัดกันมาเป็นทีม <laughs> ผู้ชายเบิดเลยเพิ่นว่า
โดย ห้าคนมีแต่ผู้ชายเบิด
โดย การที่ว่าน้องหลังจากที่ว่าเจ็บแฮงอยู่เฮือนแล้วก็ไปฮอดโฮงหมอนี่จักชั่วโมงได้อะเนาะ
ก็น้องไปฮอดแล้วก็เข้าห้องอันนั้นนั่งท่าเพิ่นแล้ว แล้วก็น้องก็ได้เลยนะ
โอ้
ถือว่าได้ง่ายเนาะ
ถือว่าได้ง่ายได้นี่ มีเคล็ดลับบ่นี่ <laughs> ขอสูตรหน่อยกว่า
โดย
มันเป็นนำบางคนเนาะ เรื่องได้ลูกนี่กะ บุญไผบุญลาวได้เพิ่นว่า
ເຂົ້າໄປຫ້ອງອັນນັ້ນແລ້ວ ຫ້ອງໄດ້ແລ້ວກໍພໍດີ ຄາວດຽວມັນກໍໄດ້ດອກ.
ໂຊກດີເນາະນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າໄດ້ງ່າຍ ເກີດງ່າຍ. ຕັ້ງຊື່ແລ້ວບໍ່ນີ້?
ຍັງທັນໄດ້ຕັ້ງ.
ຊື່ຫຍັງດີເນາະ?
ນ້ອງອາທິດບໍ່? ເກີດວັນອາທິດ.
ເພິ່ນຈັກຊິຕັ້ງແນວໃດ.
ຊາຖ້າສາຍວ່າຢາກໃຫ້ລາວຕັ້ງວ່ານ້ອງບຸນມີພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ບຸນມີບໍ່?
ແມ່ນ ມີແຕ່ຜູ້ຊ່ວຍຊູ ແລ້ວກະໄດ້ກະງ່າຍ
ເອັນດູວ່າຊັ້ນເນາະ.
ຄອດກະງ່າຍ ເພາະວ່າຍາກໄດ໋ ການທີ່ເຮົາຊິຄອດລູກທຳມະຊາດເນາະ ມັນຊິໄດ້ແບບງ່າຍເອງແບບນີ້ນະ ຫາຍາກ. ໂດຍ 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 ຖືວ່ານ້ອງເພິ່ນນີ້ໂຊກດີເນາະ.
ໂດຍ.
ການທີ່ໃນຂະນະທີ່ວ່ານ້ອງອຸ້ມທ້ອງຢູ່ກໍບໍ່ໄດ້ມີອາການຫຍັງບໍ່?
ບໍ່.
ເນາະ ບໍ່ໄດ້ແພ້ ບໍ່ໄດ້ເຄືອງແມ່ເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຄືນ້ອງຢູ່ກຳ ຢູ່ອີ່ຫຍັງເພິ່ນເອີ້ນ ຢູ່ໄຟເຢັນ
ຢູ່ໄຟ ຢູ່ອັນນີ້ ຢູ່ອັນຢາເຢັນ
ຢາເຢັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າເອີ້ນວ່າກຳເຢັນເນາະ ບາງສ່ວນ ໂດຍ ກະແບບວ່າກິນອາຫານນີ້ກິນໄດ້ປົກກະຕິບໍ່ເນາະ?
ກະຄະລຳແດ່.
ຄືນ້ອງນີ້ກິນຫຍັງຊະ?
ມີແຕ່ວ່າຕຳຫົວຂ່າກິນ ແຕ່ມີແຕ່ເກືອນະ ບໍ່ໄດ້
ກິນແຕ່ເກືອກັບຫົວຂ່າ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ.
ຖ້າດົນໄປບໍ່ໄດ້ເພິ່ນຈັ່ງໃຫ້ກິນ ຢ້ານແບບຢ້ານຜິດກຳເພິ່ນ.
ແຕ່ວ່າເວົ້າເຖິງວ່າຢູ່ແບບນີ້ນະ ໄກ່ກໍກິນໄດ້ຢູ່ໃດ໋.
ໂດຍ.
ຄັນເຮົາມີນະ
ໄກ່ກໍເພິ່ນວ່າພັງອີກກ່ອນ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງກິນ.
ໂດຍ.
ກິນໄດ້ຢູ່ໄກ່ເນາະ.
ໄດ້ ໂດຍ ເພາະວ່າເຄີຍຢູ່ແບບນີ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າກິນໄດ້ໄກ່ນະເນາະ.
ໂດຍ. ການທີ່ວ່າໄປຄອດລູກນີ້ກໍມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຼາຍບໍ່ເນາະ?
ເພິ່ນ ແມ່ເພິ່ນວ່າລ້ານປາຍວ່າ.
ເພິ່ນເກັບ ບໍ່?
ໂອ້
ໂດຍ.
ກໍຫຼາຍຢູ່ໄດ໋ ຖ້າວ່າ
ລ້ານ
ເພາະວ່າເປັນໂຮງໝໍລັດບໍ່? ໂຮງໝໍເມືອງເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍເອົາຫຼາຍຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ຫຼືວ່າເພິ່ນປ່ຽນລະບອບໃໝ່ບໍ່?
ມື້ປ້າໄປມື້ບຸນທີສອງຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເອົາ 600,000 ເພິ່ນ.
ແມ່ນ ຊິປະມານນີ້.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ຄືເສຍຫຼາຍ
ໜ້າຈະປະມານນີ້.
ບໍ່ຮູ້.
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ນຳເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ ໄປມື້ວານນີ້ເພິ່ນເອົາລ້ານປາຍ.
ແບບວ່າໄດ້ຊ່ວງກາງຄືນບໍ່?
ກາງເວັນ 7 ໂມງເຊົ້າ ໄປແຕ່ຕອນ 4 ໂມງ ແລ້ວກໍໄປໄດ້ 7 ໂມງ.
ຖືວ່າໄວເນາະ ເຈັບດຳ 2-3 ຊົ່ວໂມງໄດ້ເລີຍ.
ໂດຍ ໂອ້ ໂດຍ.
ໂຊກດີເດ້ນ້ອງ.
ໄປກໍໄດ້ນັ່ງຖ້າເຂົາເຈົ້າກ່ອນນະ.
ເນາະ ນ້ອງນ້ອຍກະພໍດີໄດ້ 7 ໂມງເຊົ້າເລີຍເນາະ. ໂດຍ. ດຽວຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ຊື່ສຽງລຽງນາມກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ເປັນຈັ່ງໃດ FC ເຮົາເນາະ ຊ່ວຍຕັ້ງຊື່ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນແດ່.
ຄອມເມັນມາເດີເນາະ.
ແມ່ນ.
ວ່າຊິໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຊື່ຫຍັງກໍໄດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນມີຊື່ວ່າຊັ້ນ.
ເນາະ.
2 ໂລ 5 ກຳ.
ໂອ້ 2 ໂລ 5 ເນາະ.
ໂດຍ.
2 ໂລ 5 ກຳ.
ກໍຖືວ່າກາງໆເນາະ ກໍບໍ່ຖືວ່າໃຫຍ່ແຮງ.
ຕາຊັງເນາະ.
ເບິ່ງ
ຕະມຸຕະມິ ເປັນຕາຮັກຕາຊັງນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຫຼັບປຸຍເລີຍ ຫຼັບ ຄັກອະດີ
ບໍ່ໄດ້ ໄຫ້ເດ້
บ่ได้ให้บ่
ຮູ້ເນາະ
โดย ได้ออกมาก็บ่ได้ไห้
ໂດຍ
อืม
ສົມພໍສາວສາຍວ່າຊື່ບຸນມີ
<laughs> เนาะ
ເນາະ ຮູ້ອະດີ ແບບວ່າເພິ່ນກໍແບບເປັນຄົນທີ່ແບບວ່າ ແບບເອົາງ່າຍລ້ຽງງ່າຍຈັ່ງ ຊີ້ນະ
แม่น
โดย
ຟັງເວົ້ານະ
ก็เห็นเนาะเห็นเด็กน้อยแล้วก็ <laughs>
แต่ตื่นเช้ามาได้ยินไห้สองเทื่อแม่นบ่
ປາກ ຈິ້ມ ນິມຢູ່
น้ำนมมาแล้วบ่เนาะผม
ยัง
อยู่นำผ้าห่มบ่
ผมนำผ้าเด้
น้ำนมยังบ่มาเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็เอานมผงมาให้กิน
บ่ เพิ่นว่าน้ำก็บ่ให้กิน ข้าวก็บ่ให้กินมีแต่ให้กินนมแม่เพิ่นว่า
เอ้า
ได้6 เดือนก่อนเพิ่นจั่งให้กิน ท่านหมอเพิ่นว่า
อืม ตอนนี้เรากินยังซะนมแม่ยังบ่มา
ก็บ่ได้กินหยังแบบมันมีแต่ว่าปากแห้งก็มีแต่เอาน้ำแหน่เหยาะลงนำ
เออ เจ้าก็สิหิวนมแล้วแบบสิเนาะ <laughs> หรือว่าเอานมผงก็ส่งให้น้องกิน
ອ້າວ ຄືວ່າແນວນັ້ນ
แม่เพิ่นว่าอย่าไปซื้อข้าวได้มาป้อนว่าคันบ่ได้กินอันนั้นน่ะ
เอ้า ข้าวนี่บ่ฟ้าวเด้อ
ເຂົ້ານີ້ບໍ່ພາປ້ອນກະຢ່າ
กินได้บ่นมผง ท่านหมอเพิ่นว่ายังบ่ให้กินเลย
บ่แม่นนมน่ะกินได้แต่ข้าวนั่นกินบ่ได้
ໄດ້ ນົມນະ ກິນໄດ້
อ๋อ
ตามที่รู้มานะ
ແບບວ່າ ນົມແມ່ຍັງບໍ່ທັນມາເດ ນ້ອງ ກໍຕ້ອງ
อืม
โดย
ເອົານົມໂຕນັ້ນຊ່ອຍກ່ອນ ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນຕ້ອງກິນໄດ໋
แม่น
โดย
ถ้าเราหิวนี่โอ้ยเราสิไห้เด้
ແຕ່ ແປກນະນ້ອງຊາຍ ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງກໍບໍ່ແອ່ວບໍ່ໄຫ້ຫັ້ນນະ
เนาะ
ປົກກະຕິເດັກນ້ອຍນີ້ເກີດມານີ້
ไห้
ຕ້ອງກິນຫັ້ນນະ ບໍ່ກິນ ນົມກໍ
โดย
เราเอาน้ำบ่น้ำ
ມີ
โดยน้ำต้มต้มมันมาบ้าน
ແຕ່ວ່າມັນ ເຂົາ ຊິແອ່ວ ເດ້ ເຂົາ ບໍ່ໄດ້ກິນ ແຕ່ວ່ານີ້ຮູ້ແຮງເລີຍ
โดย
ว่าแล้วกันเนาะกินนมได้เนาะสามารถเอานมเบอร์หนึ่งแรกเกิดนะมาชงให้น้องเพิ่นกินแล้วก็รู้อยู่บ่วิธีชงนะ
โดย น้องบ่เคยส่ง ตั้งแต่แม่เพิ่นออกไปส่งอันนั้นอยู่ดอก
อืม เฮาสิชงจางโพดกับไรข้นโพดกับไรมันสิมีเลขในขวดนมเด้เพิ่นบอกว่าใส่นมส่ำนี้ใส่น้ำส่ำนั้นเด้
โดย
น้องเพิ่นก็หิวเอ้ยเนาะอีตนน้องเพิ่นนะ
ແຕ່ກໍຮູ້ ບໍ່ແບບວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງກໍເພິ່ນແບບ
แม่น
ບໍ່ແອ່ວບໍ່ ແອບ
ข้าวน่ะบ่ฟ้าวเด้อน้องเด้อ
โดย
นมน่ะกินได้บ่แม่นเจ้าฟังผิดหรือหมอบอกผิดวะ
มีแต่หมอเพิ่นบอกว่านี่ก็ว่าข้าวก็บ่ฟ้าวให้กิน นมก็ให้กินนมแม่ล่ะ
แม่น อ๋อนม
นมชงนมหยังก็บ่ให้กิน น้ำก็บ่ให้กินหั้นแหละเพิ่นว่า
อืม
ແມ່ນທ່ານໝໍເພິ່ນຊິແນະນຳບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນນົມອັນ
มีแต่เจ้าก็
ນີ້ ປານໃດ ແຕ່ວ່າເຮົານ່ະແບບວ່າລູກຕ້ອງກິນເດ້ ເຮົານົມເຮົາ ບໍ່ມາຫັ້ນນະ
โดย โดย
มีแต่เจ้าก็เร่งเฮ็ดให้นมมาน้ำนมมาไวๆ
ແມ່ນ ກິນນ້ຳອັນນັ້ນແຫຼະ
โดย
ຫຼາຍໆ
พอมีแล้วบ่พอมีหยอดหยังมาอยู่บ่
ພະຍາຍາມ
น้องก็เอาให้กินเช้านี้เพิ่นบ่ดูดซ้ำแบบ
เราต้องให้จับให้ดูเรื่อยๆเพิ่นจั่งชินเด้
โดย
อืมแต่ว่าบ่ให้บ่แอวเนาะแม่น้องปามี่
ໂດຍ
โอ้เด้แต่ว่าเด็กน้อยนี่ถ้าชอบเบิ่งจักหน่อยเราหิวนี่เราสิบ่ได้นอนเลยไห้แหล้วคันบ่ได้กินหยังเนาะ
คืนนี้ก็ไห้
ໂດຍ
ตามเบิ่งเพิ่นอยากให้แอ่วบาดหนึ่งแล้วก็นอน
อืม น้องน้อยฮะ อันนี้ก็ผ้าอ้อมผ้าหยังบ่
โดย
ยังบ่ได้ใส่แพมเพิร์สเนาะยังน้อยอยู่
มีอยู่ค่ะเพิ่นท่านหมอเพิ่นให้ยังบ่ได้ใส่ให้
บ่พาวใส่เพราะว่าเพิ่นยังผิวอ่อนอยู่เราว่าบ่ต้องใส่ดีกว่า
บ่พาใส่ก็ได้ มันก็มาเยี่ยมครั้งแรก
ใส่ผ้าอ้อมเอาดีกว่า
เป็นแบบพวกกระแป้งครีมอาบน้ำหยังยังบ่มีบ่
ยังบ่มียังบ่ได้ซื้อหยังนะ
ยังบ่มีหยังเลย
โดย
ก็อยู่แบบนี้เลยเนาะมีแต่ผ้าอ้อม
โดยแม่น มีแต่ผ้าอ้อม
อืม
<laughs> มีแต่ผ้าอ้อม
นะ
อันนี้ยาหมอเพิ่นให้กินบ่นี่
โดยแม่นเพิ่นเอามาเพิ่นให้กิน
อันนี้เป็นยาปลาร้าเนาะ
โดย
กินยาตัวนี้ก็เพิ่นว่าบางคนเพิ่นว่า รักษาแผลเฮาดีก็แม่นอยู่แต่ว่าสิเฮ็ดให้น้ำนมเฮามายากเพิ่นว่านะ
น้องหาก็กินเช้านี่แหละ
กินโลดเพื่อว่าปัวภายในเฮาเนาะ
โดย
แต่ว่าน้ำนมเฮาก็ เร่งกินจักหน่อยก็มา
โดย
โดยก็เพิ่นพาไปประมาณ
ไป4 โมงไปฮอดพุ่นก็พอดีแบบบ่ได้ขับรถไปนะโดย
7 โมง ไปฮอดพุ่นจักโมง5 โมง
ประมาณ5 โมงปลายแหละ
หลังจากคลอดแล้วก็แบบ ตอนแลงมาบ่หรือว่าคลอดแล้วก็มาเลย
โดยคลอดแล้วก็ตอนแลง5 โมงนั่นแหละมา
แต่เพิ่นก็ให้มาไวเนาะ
โดย
บางคนเพิ่นก็สิแบบว่าให้นอนก่อน
แบบน้องเพิ่นก็แข็งแรงประมาณนี้นะ
โดย
โดย มื้อนี้กินข้าวเช้าแล้วบ่ซะจัน
กินแล้ว บ่ายเกลือ
บายเกลือมันซั่นก็ ย่างนำเด้อเฮ็ดข้าวจี่ข้าวหยัง <laughs> พอได้บ่เบื่อได้เนาะ
โดย
บ่ได้เปลี่ยนเนาะ
แม่น
เปลี่ยนอาหาร
ไก่ย่างนะตอนน่ะ ไก่ย่างปิ้งไก่แล้วก็
ไก่บ้านเรานี่แหละบ่แม่นไก่ในตลาดดอกเนาะ
ตำหัวข่า
โดย
นอนตะไมอยู่เนาะ บ่หิวบ่นมบ่หิวนมหยังบ่บักหลา
หน่อไม้ซังมาคักแท้หน่อไม้อันเนาะ
หน่อไม้ตอนนั้นหลายกว่านี้ว่างหั้นมันบ่มีแนวกินมีแต่แกงหน่อไม้
โดยๆคักอีหลีตัวน่ะ <laughs> ใหญ่
เพิ่นใส่ถุงใหญ่มันอันนั้นถุงหนึ่งมันทอดแล้วน้ำมันขุ่นแล้วเพิ่นเอาลงไปคั่ว
ไม่ดองบ่แบบนี้
หน่อไม้ใส่ถุงหน่อไม้เกาะอันนี้แหละ ใส่ถุงไว้
เลย ก็ยังหามียูทูบเบอร์เพิ่นมาหาหลายแล้วบ่
ก็บ่มีปานใดมีแต่สาวบุญตาเพิ่นนั่นแหละ โดย
เพราะว่าบางคนอาจจะยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
เพราะว่าหาก็ได้เมื่อวานนี้ เราก็มีแต่มาแสดงความยินดีนำน้องเนาะ
โดย
โดย
ต้อนรับสมาชิกใหม่ ชื่อก็ยังบ่ได้ <laughs> มีแต่ให้
แม่นชื่อก็ทันได้ตั้ง
FC เพิ่นเนาะ
โดย
ตั้งให้ว่าจั่งใดดีเนาะคอมเมนต์มาเด้อเกิดวันอาทิตย์เนาะผู้ชาย
เกิดประมาณตอนเช้าเนาะ
โดย 7 โมง 7 โมงกว่า
เพิ่นก็ถือว่าดีเดะตอนเช้านี่
แม่น ฮะตั้งแต่ออกมาก็บ่ได้มีเสียงไห้บ่
บ่ไห้ไห้ออกมาไห้น้อยเดียวก็เพิ่นก็เซาบ่ได้ไห้เลยนอนเบิดมื้อเลยว่านี่ก็
ถ้าฟังบัดพุ่นแล้วเนาะฟังต่อไปแต่ว่าสิไห้เก่งบ่จัก
โดย
โดย
ฟังเบิ่งเพิ่นแล้วจักว่าแบบไห้ก็กระแด่นกระแด่นเพิ่นบ่จัก
โดย แต่ยินดีมีแต่รู้สึกว่าตื่นเต้นเนาะยินดีนำน้องน้องได้
โดย
โดย
ซะรู้สึกเป็นจั่งใดดีใจบ่เห็นหน้าลูก
โดยก็ดีใจ
เราคอยมานานเนาะ
โดย
เป็นวินาทีที่ว่าเราได้เห็นหน้าลูกหั้นนะรู้สึกแบบว่าตื้นตันไปเบิดเลยดีใจจั่งซี้นะ
โดย
โดย
วันที่เรารอคอยมาตั้ง9 เดือนเนาะแต่ว่า
โดย
ทาง
มื้อนี้ก็มาฮอดก็รู้สึกว่าตื่นเต้นว่าซั้นน้องก็ได้
โดยตื่นเต้นดีใจ
แม่นก็
ทางเราก็มามื้อนี้ก็ บ่ได้มีหยังติดไม้ติดมือมาเนาะแม่น้องปามี่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
โดย ยังสิได้มาอีกอยู่เนาะไม่บ่มีโอกาสนี้ก็
โดย
ถือว่าครั้งหน้ามาอาจสิมีติดไม้ติดมือมานำ
โอกาสหน้าเด้อเนาะ โดย
โดยก็มีมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะว่าน้อง
โดยแม่น
ไปฮอดขั้นใดแล้วจั่งซี้นะพัฒนาการของน้องเนาะ โดย ก็มีแต่ให้กำลังใจน้องนะเจ็บบ่แผลหยังก็ดีแล้วบ่หรือยัง
โดย ก็จักแลพังเบิ่งอีกจักมื้อพู้นแหล้วสิปวดอันนี้ยังบ่ปานใด
เดี๋ยวนี้ยัง บ่รู้สึกปวดเพราะว่ายังบ่เบิดฤทธิ์ยาจักเนาะ
โดยแม่น
ยังบ่เบิดฤทธิ์ยามึนบ่เพิ่นว่านะ โดย กะเราก็กินยาจั่งซี้ไปมันก็อาจสิดีไวอยู่ดอกเนาะ
โดย
โดย จั่งใดเราก็เนาะโอ้ลมกับน้องเพิ่นโดนละ
โดย
มีแต่มายินดีนำนั่นแหละ เบิ่งน้องเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งก่อนเสื้อผ้าเพิ่นบ่ได้มีบ่
โดย เสื้อก็ทันได้ซื้อซ้ำนะว่าพังเบิ่งอะ เสื้อก็มีชุดหนึ่งตัวสาวบุญตาเพิ่นเอามาให้หากยังบ่ได้ใส่ให้
ซักก่อนเด้อน้องเด้อ
โดย
บ่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมหรือเสื้อผ้า ย้านน้องเพิ่นแพ้นะ
โดย
นอนคักแท้ นอนเงียบเลยจักสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะชื่อก็ยังบ่มี ว่าสิเอิ้นชื่อก็เอิ้นบ่ถูกเด้นี่
เอิ้นบักหำไปก่อน
เอิ้นว่าหำไปก่อนบ่
หำน้อยไปก่อนยังบ่ทันมีชื่อเด้เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะ
หำน้อยเอ้ยบ่
หำน้อยไปก่อน
ห่าน บ่มักบ่นี่คือเบะซบใส่เนี่ย สงสัยบ่มักชื่อนี่เด้คือเบะซบใส่เลย
นอนมีแต่เอามือก่ายหน้าผากกับอัดหน้าเลย
เพิ่นสิอันเหลื่อมตาจักเนาะ ออกมาข้างนอกเลยมันมืดเด้
โดย
เมื่อก่อนอยู่ในท้องเนาะเมื่อก่อนอยู่ในท้องมันก็สิแบบว่ามืดเด้เราออกมาแล้วเราเหลื่อมตาเลย
อืม
เอามืองัดหน้าไว้เราว่าประมาณนี้
โดย
โดย เดินทางกลับแล้วน้องบนได้บัดนี้
โดย
ก็มีแต่เทื่อหน้าเทื่อในสิมาเยี่ยมใหม่เนาะ
โดย
มาเยี่ยมทางน้องเพิ่นใหม่ ทางเฮาก็ขอบใจน้องหลายๆ ที่
ที่เสียเวลามาโอ้ลมนำเนาะ
ให้มาเยี่ยมยาม ให้พวกเฮามาเยี่ยมยาม
ก็ขอ ขอบมุกขอบใจหลาย
แล้วก็มาแสดงความยินดี
โดยขอบใจคือกันที่มา
ๆเลย
นำน้องเนาะ
เยี่ยมมายาม
ให้หายให้แข็งแรงทั้งแม่และลูกเนาะ ให้
เลย
โดย
สุขภาพแข็งแรงบ่ให้แพ้บ่ให้อ่อนแอ
โดย
แข็งแรงทั้งแม่และเด็กเพิ่นว่าเนาะ <laughs> โดย
ใหญ่ไวๆเนาะน้องเพิ่นก็
ลูกก็ให้ใหญ่ไวๆเลี้ยงง่ายเด้อลูกหลาเด้อแข็งแรงใหญ่มาเป็นคนดี
เลย เป็นคนรู้ผู้ดีของแม่เนาะ
แม่
โดย
ไปเพียงเท่านี้เลยพบพ้อกันในคลิปต่อไปแล้วเนาะ
โดย
โดยสบายด
สบายดี
สบายดี
ี